โลเขาให้นะครับลองก่อนได้
知识成景，
นี่แหละ ช่วยเพื่อนได้ดี
见识下师傅的枪法。
เออมันช่วยเพื่อนได้ดี
放下武器，
โป้งเข้าไปครับ
必要无力。
อันติยัดนะครับแล้วก็ปาดครับ
弃命之时，
ตีเข้าไปครับตีเข้าไป ตีเข้าไปครับ ปกติบางคนเขาจะแบบตีลูกมันเลยตรงเนี้ย
微光无射。
อืมแล้วก็เอาเสียงหลิงวางตรงนี้
六个月过嘛。
พูดเข้าไปครับทุกครับแล้วก็เติมน้ำเลย
彩雨留红，
อันตินะครับเขาปั่นเลยนะครับ มันหนีไปนะครับแล้วก็โชว์เขาให้อันติยัดนะครับแล้วก็ปาดนะครับ
最后通牒，束手就擒，道光亦是永恒。
โอเคลูกมันตายอยู่นะนึกว่าลูกมันไม่ตายนะครับ ยังงงอยู่ว่าแบบลูกมันรอดมาได้ยังไงวะกูบ้าวางไว้เป็นเพื่อนเลย อืม
泡影看破，
ปาดครับทุกครับสิ่งคิวไม่เต็มนะครับโอเคสิ่งคิวมาแล้วครับ
古华生命断。
อันติครับ สวยครับ
喷火，
อ่ะแต่เชฟเบิร์ดไอแต่ว่าเซงหลิงไม่เต็มครับโอเคเต็มละ
见识下师傅的枪法。
มาครับครับโรเทชั่นที่สองครับยิงไปหนึ่งทีครับแล้วก็ไรเดนปาดนะครับ
此刻，弃命之时，
มันจะดูดลูกนะครับสวยครับ เข้าไปครับตีเข้าไปครับตีเข้าไปเนี่ยมันยืนชิวมากเลยนะเลือดมันเต็มตลอดเลย อืม
彩雨留红，
ยิงอติ
绳之以法，
โป้งเข้าไปครับทุกครับสวยครับ เออเฮ้ยมันหนีครับทุกครับ
最后通牒，
โป้งเข้าไปครับทุกครับไรเดนเปิดสายฟ้าหน่อย ปั่นครับ อืม
雨线难画，
เติมน้ำหน่อยครับทุกครับเติมน้ำหน่อย ไรเดนปาดครับ
道光
สี่พิษนะครับทุกครับ
亦是永恒。
หนีไปไหนครับทุกครับ มันเอาลูกแน่โอ้มันอันติครับทุกครับตีลูกมาก่อนแล้วก็หลบออกมาครับ อย่าตายครับทุกครับอันติตรงนี้ครับ
古华生命，
เซียงหลิง
开锅了，开锅
โยนไปนะครับเซียงหลิงปั่นนะครับ
了！见识下师傅的枪法。
แล้วจังหวะนี้ครับเชฟบอลยิงครับอันติ
束手就擒，
ยัดด้วยนะครับแล้วก็ไหลเด้นมาครับ
微光无声，
ไหลเด้นเต็มก็อันติยัดครับ
我命断绝。
เนี่ยค่อนข้างดีทุกคนเออพอเล่นแล้วเข้ามือ ห้าสิบเจ็ดวินะครับ ดีขึ้นดีขึ้น มาดูข้างล่างหน่อยนะครับ กลางโล่ลงตรงนี้นะครับโชว์
固若金汤。
为我歌颂，
อันตินะครับ
闪耀时刻。
อันตินะครับ
风动于形，
โดดครับ มาก็ให้นะครับโป้งให้อันตินะครับ
肃静，传高大者，
ดาวตกครับ
天理长驱，
โป้งก็ให้นะครับวางเสานะครับเสร็จแล้วก็ดูดครับพูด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 หนึ่งตัวครับ
弥坚不摧。
เรียบร้อยครับโล่แตกสองตัวแล้วครับ พูด
不得喧哗。
หนึ่งทีหนึ่งทีครับ พูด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 สวยครับ
你也想和我共你的到来
อ่ามาทางนี้ครับ
一同亮相了，
เอส อี ก่อน
欢唱。
อัน ติ
以我之名，
ยัดนะครับสาวตก
天动万象，
ลงมานะครับ
做得好。
震天撼
วางเสานะครับ โดดหนึ่งที่ปัดนะครับ
云
观众
夜明，
โต๊ะ
潮水啊，
แปดวินะครับครับ
我已归来。
还没有，
พูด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 
至少有个观众。
พูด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 เรียบร้อยครับ ได้เรื่องนะเนี่ยเห็นไหมได้เรื่องนะใส่ของขยะมา เออ Raiden Nation ที่เปลี่ยนจากเบนเน็ตมาเป็นเชฟเบิร์ดนะครับ ก็ยังสามารถแบกสองนาทีครึ่งบนได้อยู่นะถึงแม้ว่าของจะกากนะ เออ เรียบร้อยนะครับผ่านได้เลยเห็นไหม เพราะว่าครึ่งล่างมันใช้นาทีเดียวนะครับถ้าตราบใดที่ข้างบนทำสองนาทีได้ มันก็คือได้นะ อันนี้พี่เล่น Raiden Nation พี่ของพี่ก็ใช้เวลาเท่ากันประมาณนี้แหละ อันนี้คือของ Raiden ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เนาะ อันนี้เราใส่เป็นแบบหอกฟาโวเลเวลแปดสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเอาไปคืนก่อน อ่ะ แต่ว่าของเดิมเนี่ยถ้าเป็นยาเอมิโกะเนชั่นมันไม่สามารถยืนข้างบนได้นะ ไอ ดี พี่นะครับ เออมันตายนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอายาเอมิโกะขึ้นบนดูแล้วก็ ลองปรับ ทีมดูนะว่าหาทีมที่มันเล่นแล้วรอดชีวิตได้ตอนนี้มันฮิวแรงขึ้นแล้วมันอาจจะรอดได้นะ